ดาราหนุ่มฮอตรับไม่แฮปปี้อาชีพนักแสดงผันตัวสู่วงการศิลปะเต็มตัวค่ะ เป็นอีกหนึ่งนักแสดงหนุ่มชื่อดังอย่างทูเซียราช อินทรโชติหรือที่หลายคนเรียกตามบทภาพยนตร์เอกบุรพันธ์จากภาพยนตร์เรื่องโฟร์คิงซึ่งล่าสุดนั้นหนุ่มทูได้เปิดใจผ่านทางรายการริมเบียงโพดแคสต์ อี พี สาม เผยจากชีวิตนักแสดงผันตัวสู่วงการศิลปะ บอกเลยค่ะว่าในตอนนี้ไม่ได้แฮปปี้กับการเป็นนักแสดง ตอนเด็กเคยวาดฝันว่าอยากเป็นศิลปินวาดรูป ตอนเด็กชอบวาดรูปมากค่ะ ในช่วงโควิดเลยลองวาดรูป ปัจจุบันนั้นเท่ากับว่าวาดรูปมาสามปีแล้ว ที่ผ่านมามีงานในวงการก็วาดเดือนละ หนึ่งถึงสอง รูป ในช่วงนี้เดือนละ หกถึงเจ็ด รูป นับได้ว่าเป็นงานประจำแล้วค่ะ